เพจดังเปิดดราม่าใหม่ตั้งข้อสังเกตแม่นางเอกดังโพสต์ฟาดแรงรัวๆถึงลูกสาวตัวเอง จนชาวเน็ตไม่อยากเชื่อส่องคอมเมนต์ถึงบางอ้อช่วงนี้ข่าวคำใบ้มาแรงเป็นที่พูดถึงกันสนั่นโซเชียลล่าสุดเพจดังออกมาเปิดประเด็นร้อน เกี่ยวกับคุณแม่นางเอกดังคนหนึ่งโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลรัวๆลั่นแรงถึงลูกสาวลามไปถึงชาติหน้างานนี้แฟนๆงงกันเป็นแถวเห็นในคลิปต่างๆครอบครัวดูอบอุ่นรักกันดีแต่เจอคำพูดของคุณแม่แล้ว ทำเอาหลายคนสงสัยแหกลูกตัวเองขนาดนี้เหมือนไม่ใช่แม่ลูกและมองว่าแรงเกินไป เพจดังจุดประเด็นโพสต์เดือดของแม่นางเอกโดยเพจดังเจ้าเก่าเจ๊มอย108ออกมาเปิดประเด็นเผือกแชร์ภาพข้อความของคุณแม่นางเอกที่ระบุว่า statement มาโชว์หน่อยนะที่ให้สามว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาทนี่อะไร ตอนไหนขอดูหน่อยถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชมซึ่งก็มีบรรดาลูกเพจเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย จากนั้นไม่นานอีกหนึ่งเพจดังอย่างอรรถรสที่ได้เห็นดราม่าดังกล่าวก็ได้ตอกย้ำประเด็นนี้ต่อโดยระบุข้อความว่าไปส่องดราม่ามาไว้เท่าที่อ่านมาเหมือนคุณแม่ของนางเอกบวกนางเอก กำลังมีปัญหากันส่วนนางเอกเป็นใครนั้นณนนตามกันเอาปลอ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกันด้วยดีฉันเชื่อว่าผิดใจกับคนในบ้านนี่คือความทุกข์ใจที่สุดโดยยังมีภาพข้อความอีกหลายโพสต์ของคุณแม่ที่เดือดแรงไปถึงชาติหน้าเช่นโพสต์ที่ว่า ดูกล้องแล้วต้องเสียใจได้ยินทุกคำดูถูกที่มาจากคนภายในเสียใจเกินกว่าจะพูดคำใดๆออกมา ขอบคุณที่ทำให้เห็นเป็นบุญตาก่อนจะลาจากกันและฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่างทุกการกระทำกรรมใครกรรมมันชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราไม่เจอกันมองกันไม่เห็นอีกเลย โดยเพจอรรถรสสรุปต่อว่าเท่าที่อ่านน่าจะประมาณว่าแม่จะไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วไปได้ยินที่ลูกคุยกันในเชิงดูถูกบวกกับคำที่ไม่อยากให้แม่มางานแต่งแต่ตอนฉันส่อง ฉันก็ช็อกนะเว้ยเพราะเวลาเขาถ่ายคลิปกันเป็นครอบครัวที่แบบรักกันอบอุ่นมากใบ้นางเอกสวย ร้องเพลงเพราะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่อยากเชื่อ พร้อมกับคำใบ้เฉลยกันสนั่น